สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตุ้มโฮมฮัก ตุ้ยนุ้ย น้องเคท หลังมีกระแสดราม่าอยู่บ่อยๆ แต่น้องตุ้ยและน้องเคทก็ยังผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ โดยน้องตุ้ยกับน้องเคทก็ได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมดีๆ ให้แฟนเพลงแฟนคลับได้ชมได้เชียร์กันค่ะ โดยตุ้ยนุ้ยได้โพสต์ลงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองว่า คิดไปคิดมากว่าจะมาถึงวันนี้ หรือ EP 7 ของตุ้ยเคท มันบ่ง่ายเลย เจออุปสรรคอะไรมากมาย จนท้อ ตั้งหลายครั้ง ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ขอบคุณตัวเองที่แบกทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้ ยอมให้เห็นทุกคนที่ร่วมมือกับผม ได้มีรายได้ ได้ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ FC ได้สนับสนุนเพื่อนๆ พี่ๆ ร่วมงานด้วยกัน ผมมีความสุขมากๆ นั่งย้อนดูรูปเก่าและรูปปัจจุบัน น้ำตาซึม รู้สึกปลื้มกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ งงว่าทำไมยังเดินมาจุดนี้ได้ ผมก็ยังเป็นผมคนนี้เสมอ การทำงานของผมคือการเปิดโลกกว้าง พบเจอมิตรภาพมากมาย การทำงานของผมคือการเปิดโลกกว้าง พบเจอมิตรภาพมากมาย แต่จะมีสักกี่คนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นแบบนี้ และขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ร่วมเคียงข้างมาจนวันนี้นะครับ ขอบคุณแม่ๆ ทีมงานแอดมินทั้ง 3 บ้าน บ้านฮักทีเค บ้านพลังรัก บ้านพลังเงียบ ขอบคุณแม่วาสนาสารคาม และหลายท่านที่ไม่ออกนาม ผมสิพาน้องเฮ็ด พาน้องหาต่อไป ดูแลกันไปครับผม ขอบคุณพี่ๆ ทีมงานทุกคนนำเด้อครับ ทุกคน ทุกหน้าที่ ล้วนมีความสำคัญมากๆ กว่าจะออกมางานหนึ่งได้ หลายๆ คนถาม EP 8 คอนเฟิร์มว่ามีแน่นอนครับผม ฝากแม่ๆ คอมเมนต์และแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ สู้ๆ นี่ก็เป็นความรู้สึกของตุ้ยนุ้ย Channel เพจข่อยนี่ละ ขอให้น้องเคทกับพี่ตุ้ยนุ้ย เดินหน้าต่อไป สู้ๆ นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ตุ้ยนุ้ยสู้ๆ ต่อไปนะคะ กำลังใจจ้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ